สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะเมื่อนี้นำแนวทางหวยลาวพัฒนามาแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมเนาะจ้ะของเดือนเดือนกุมภาวันที่สี่เนาะวันที่สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแนวทางมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะจ้ะเนาะกะบ่ว่ากันเนาะจะเป็นเรื่องธรรมดากะมีเขามีหลุดเนาะคลิปนี้กะ มาแบ่งปันแนวทางให้อีกเช่นเคยเนาะจ้ะอาจจะเขาบางรุดบางหรือว่าผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยเนาะ ส่วนแนวทางวันที่สองเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่งผลกันเลยเนาะ ผลวันที่สอง ผลที่ออกเนาะจ้ะสี่เก้าเจ็ด สี่เก้าหกเนาะสี่เก้าเจ็ด สี่เก้าหกผลที่ออก ส่วนแนวทางที่แอดมินให้เนาะ เข้า เก้าสี่ สี่เก้าเนี่ยจะเป็นตัวกลับเนาะได้เก้าสี่ ได้ล่างเนาะล่างสี่เก้า ส่วนเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ไม่มีเนาะจะล่างหลุดส่วนสามตัวบนสี่เก้าหกเนาะ สี่เก้าหก สี่เก้าหก สามตัวเก้าหกแตกในตารางวันเนาะจะเนาะเก้าหกแต่แอดบริจับมาให้เนาะ เก้าหก ส่วนสามตัวห้าเก้าสี่เนาะเกือบแตกสามตัวเนาะจะพี่น้องจ้า ถ้า ห้าเป็นหกเนาะก็จะได้เป็นโต๊ดเนาะจะเนาะหกเก้าสี่อันนี้ผลที่ออกสี่เก้าหกเนาะ ส่วนเก้าหกบนแตกในตารางวันเนาะจะเนาะแตกในตารางวัน ส่วนเก้าสี่เราก็ได้มาเป็นตัวจอเนาะเก้าสี่สี่เก้าล่าง ส่วนเจ็ดสี่บ่มีเนาะจะเนาะหลุดไปเนาะวิ่งรูดเราก็หลุดเนาะจ้ะ ส่วนตารางวันเนาะจ้ะ เก้าหกสี่เนาะ สองห้ากับศูนย์ไม่มาเนาะจ้ะ ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะที่ตามแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้ะเข่าเก่าซีเนาะเข่าเก่าซีตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าเราก็มาลุ้นต่อตามต่อเนาะของวันที่ สี่เนาะจ้ะ ของวันที่สอง สี่ตัวกระลุดเนาะสี่ตัวสามตัวลุด เขาเฉพาะ ล่างสี่เก้าเก้าสี่เนาะจะได้เป็นตัวกลับ ส่วนวันที่สี่ ให้เด่นที่สามหก ศูนย์ หนึ่ง ห้าสี่เนาะ วิ่งรูด วิ่งรูดให้วิ่งรูดที่หกนะจ๊ะ วิ่งรูดที่หก ส่วนตัวที่แอดจับคู่มาเนาะก็จะมีห้าหก หนึ่งห้า สี่หก หกสาม หนึ่งสาม สามสี่สี่หนึ่ง ห้าสามสองตัวเน้นไปกลับเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมไปกลับนำ ส่วนสามตัว สามตัวมีหนึ่งห้าหก ศูนย์ห้าสาม สี่ตัวมีสี่หนึ่งห้าหก หนึ่งศูนย์ห้าสาม ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้ก็ลองจับเองได้นะจ๊ะเนาะจับในตัวเด่นเลยมักชอบตัวใดก็สามารถจับเองได้สามตัวสี่ตัวสองตัวจับในนี้เลยเนาะส่วนตัววิ่งรูดให้วิ่งรูดที่หกเนาะจ๊ะเนาะถ้ามักถ้าชอบก็สามารถตามแอดได้ถ้าบ่มักก็เบิ่งเป็นตัวอื่นได้เนาะจ๊ะมีสามมีหนึ่งมีห้ามีศูนย์มีสี่เนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะจ๊ะตัวเน้นที่แอดเน้นก็จะมี ห้าหกสี่หกอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเนาะมักชอบก็ตามได้บ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะจ๊ะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะจ๊ะหกเก้า ตัวเดียวกันเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดสามารถกลับหัวใดเนาะจ๊ะเนาะกลับหัวใดเนาะ ส่วนสามตัวเนาะจะมีหนึ่งห้าหกศูนย์ห้าสาม สี่ตัวสี่หนึ่งห้าหกกับหนึ่งศูนย์ห้าสามในรอบที่แล้วกะเกือบแตกไปสามตัวเนาะ รอบนี้ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจะมีตัวมักตัวชอบค่อยตามบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้า ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางแอดมินคำนวณได้ก็นำมาแบ่งปันอาจจะเข้าบ้างรุดบ้างหรือว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าไว้พอกันคลิปหน้ารวยๆปังๆสวัสดีค่ะ